สวัสดีค่ะนักเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็มาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ไปที่หน้า ห้าสิบสาม นะคะ ข้อ B หน้า ห้าสิบสาม ข้อ B นะคะ หนังสือแบบฝึกหัด และถ้านักเรียนคนไหนนะคะจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ เล่มที่เป็นสีนะคะ เปิดไปหน้า ห้าสิบสี่ และหน้า ห้าสิบห้า ค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นที่ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูจะพานักเรียนทบทวนคำศัพท์ที่อยู่ในหน้า ห้าสิบสาม ก่อนนะคะ หก คำศัพท์ อ่ะ พูดตามคุณครูนะคะ sleeping sleeping แปลว่ากำลังนอนหลับค่ะ ต่อมา dancing dancing กำลังอะไรเอ่ย เต้นนั่นเอง ต่อมา eating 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 กำลังกินนะคะ และต่อมา playing playing กำลังเล่น ต่อมานะคะ คำที่ห้า reading reading อ่านหนังสือกำลังอ่านหนังสือนะคะ reading หก coloring coloring กำลังระบายสีนะคะ ก็คือในแบบฝึกหัดข้อนี้ให้นักเรียนวงกลมคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เขากำหนดมาให้คำแรก sleeping อ่ะ S L E E P I N G sleeping อ้าว นักเรียนคิดว่า เอ๊ะ เราต้องวงคำศัพท์ อ่า วงตัวอักษรตัวอะไรบ้างคะ อ่า sleeping มี S L E E P I N G อ่า เราต้องวง เอ๊ะ หาที่มันอยู่ตรงไหน C ไม่ใช่ แล้วนักเรียนสัง เวลาหานักเรียนต้องหาตัวแรกก่อน C ไม่ใช่ G ไม่ใช่ G ไม่ใช่ S อ้าว เจอตัว S แล้ว ต่อไปตัว L E P อ่า I N G อ่า วงกลมคำศัพท์ วงกลมอักษรภาษาอังกฤษนะคะ ที่วงกลมแล้วเป็นคำศัพท์ที่สมบูรณ์นะคะ อ่า ข้อแรกนะคะ sleeping อืม sleeping นักเรียนพอนักเรียนเจอคำศัพท์แล้วนักเรียนก็วงกลมนะคะ เมื่อนักเรียนวงกลมเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมระบายค่ะในชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบสาม ข้อ B นะคะคำสั่งให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบตัวอักษรให้เป็นคำศัพท์นะคะ ที่สมบูรณ์ตามคำศัพท์ที่เขากำหนดมาให้ หก คำนะคะ เมื่อนักเรียนวงกลมคำศัพท์เสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีรูปภาพให้สวยงาม และสุดท้ายนะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆ ค่ะในชั่วโมงนี้เราก็เจอกันเพียงแค่นี้แล้วเจอกันในชั่วโมงต่อไปค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ